ขึ้นรถอันนี้ไปใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นานานะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพักผ่อนกันนะคะ ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะคะแล้วก็เติมลมยางนะคะ ตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราได้กาแฟนะคะสำหรับการเดินทางระยะไกลนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้นะคะ นานาจะพาทุกคนไปไหนค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ มาเลย ไปค่ะทุกคนพร้อมออกเดินทางแล้ว let's go ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราออกเดินทางกันแล้วนะคะ เราเดินทางไปจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันนะวันนี้ แต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นที่ไหนนะคะ ต้องรอติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะเข้าห้องน้ำ ตอนนี้หิวด้วย เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน ตอนนี้เรามาแวะ ที่ปั๊มมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวเรากินร้านนี้ละกันก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง เราผ่านมาหลายรอบแล้วเรายังไม่ได้กินสักที เดี๋ยวรอบนี้ลองชิมสักหน่อยว่าเป็นยังไง มาแล้วทุกคนเราสั่งเป็นหมูตุ๋นเส้นหมี่ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ไปค่ะทุกคนเดินทางต่อ วันนี้เราทานอิ่มแล้ว ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว เหมือนจะเริ่มร้อน แต่เราไม่รู้ว่าบรรยากาศที่พักเนี่ยมันจะเย็นไหม แต่เขาบอกว่าช่วงกลางคืนมันจะหนาว ประมาณ 20 กว่าองศา เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันค่ะ ไป
GPS สุดแล้วกำลังจะเข้าไปหาพิกัดอยู่ข้างหน้านี่ไง เห็นปะนี่ไงขึ้น
จอดล็อบบี้ที่เช็คอินที่พักโซน A and B ไปทางขวา ของเราอยู่ทางขวา แต่ถ้าไปคาเฟ่กับโฮมสเตย์โซน B ไปทางตรง เราต้องไปทางนี้ เราต้องขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไปนี่ก่อน
ไม่รู้ดิ ขึ้นไปแหละ ขึ้นได้ ขึ้นได้ไหม
ได้ ต่อข้างบนเดี๋ยวเราจอดบนเนิน สวยจ้า ตามคลิปเลย นี่เดินขึ้นไปบันได
เย้ทุกคนเรามาถึงแล้ว บ้านไร่เขาจันหอมเขาใหญ่ เช็คอินตรงไหนอะ
ข้างล่างตรงนั้น
ล็อบบี้เราต้องเดินไปใช่ไหม
เดินลงไปก็ได้เดินลงไปเลย
ต้องบัตรประชาชน
น้องขับรถ
โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อน ถึงแล้วทุกคนบ้านไร่เขาจันหอมเขาใหญ่ อันนี้วิวรอบๆ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อน วันนี้เราพักห้อง A08 นะคะเป็นเต็นท์กระโจมเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือเขาจะให้เราขึ้นรถอันนี้ไปใช่ไหม
ไม่รู้สิ
หรือยังไง ไม่น่าใช่มั้ง ใช่ปะ อันนี้เราต้องขึ้นรถอันนี้ไปเหรอคะอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> เราต้องขึ้นรถ ไม่สามารถเดินไปได้นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเนินเขาอะ
เราเดินลงมาไม่ไกลใช่ไหม
ที่พักมันอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อข้างบนตรงนู้นใช่ไหม เดินลงมาเองก็ได้ใช่ป่ะแต่อันนี้คือว่า พอดีเรามีของเขาก็เลยแบบบริการประมาณนี้ไงอ๋อโอเค มา เขาจะมีรถขนของให้นะรถขนสัมภาระให้
สูงมาก ไม่น่าไม่เอารถขึ้นมา สูงแบบชันมาก
อ๋อน้องเขาจะเดินไปส่งใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ08ตรงไปเลี้ยวขวา เฮ้ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น7ป่ะ อ๋อ8ตรงนี้ อันนี้9 จะไปกินชาบูกัน มีที่นั่งดูวิวด้วยตรงนี้ เราต้องเดินลงตรงนี้หรือเดินลงตรงนู้น บันไดดูมีด้วยเหรอ อยู่ตรงไหนอะบันได ตรงนี้ปะ ลองไปดูตรงนี้ไหม นู่นเราต้องไปกินชาบูตรงนู้น นี่ชันมากอะ เขาไม่มีบันไดให้เราลงเหรอ ตรงนู้นน่ะลงไม่ได้เหรอ เตงลุงนี้ลงทางนู้นดีกว่า นี่มีสวนน้ำด้วย นี่ไง สวนน้ำแต่เล่นได้ถึง6 โมงเย็นนะ แต่ไม่มีคนเล่นแล้วอะ แล้วก็ตรงนู้นเขามีผักปลอดสารพิษ คาเฟ่อยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ย เห็นปะ อันเนี้ยคาเฟ่จะอยู่ทางนู้น ต้องขับรถไปนะ เดินไปก็ได้แต่มันจะไกลมากๆเลยนะ เนี่ยแล้วก็นั้นจะเป็นห้องพักโซน B มีหลายหลัง เป็นแบบบ้านพัก สวยอยู่เหมือนกัน ลมเย็นมาก มาเล่นสวนน้ำไม่ทัน วันนี้เรามาเช็คอินประมาณ5 โมงเย็น ชาบูเขาให้กินตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มนะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปกินแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้ว A08 ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เพิ่งกินชาบูนะคะ กลับมา เขาจะให้กินเวลา5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะคะ เขาจะเตรียมเอาไว้ให้เลย แล้วก็ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศหน้าห้องนะ แล้วนั่งชิลไป ตอนนี้เวลาประมาณจะ3 ทุ่มแล้ว อากาศตอนนี้รู้สึกประมาณ 26 องศา แต่ว่าลมเย็นมาก ถ้าแบบสายแคมป์หรือว่าสายแบบชิลนะ ถูกใจแน่นอน โอเค เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บบรรยากาศรอบๆที่พักอีกทีนึงค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคน หลังจากเราเช็คเอาท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวคาเฟ่ของเขาด้วยนะคะ ชื่อว่าคาเฟ่เขาจันหอมนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นในโซนที่พักของเขาเหมือนกันนะนี่จะเป็นที่พักโซน B นะ ก็จะเป็นแบบห้องพักนะ เป็นที่พักแบบใหม่นะ แต่ว่าเมื่อวานที่เราพักเนี่ยจะเป็นพักแบบกระโจมนะคะ เป็นแบบเต็นท์นะ สวยเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบทุ่งดอกไม้อะค่ะ อยู่บริเวณตรงกลางตรงนั้นนะคะ ก็มีสนามเด็กเล่น สถานที่กว้างขวางมากเลย วิวเดียวกันค่ะ วิวภูเขาเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปคาเฟ่กันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย เราก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ สวยมากทุกคน บรรยากาศดีนะ ลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะคะ แต่เมื่อกี้ข้างในจะเป็นโซน indoor ก็จะเป็นห้องแอร์ บรรยากาศดีมาก มุมถ่ายรูปเยอะมากอะ เราสั่งเป็น อเมริกาโน่กับเค้กหม้อแกงเห็นเขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยดีกว่าว่ารสชาติขนมหม้อแกงนะคะ ที่เขาว่าอร่อยเนี่ยเป็นยังไง อร่อยนะมันเป็นยังไงกันบ้างคะ คาเฟ่เขาจันหอมสวยไหมคะ อาหารอร่อยด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะคะว่าคราวหน้านะคะ นานานะคะ จะพาไปพักผ่อนที่ไหนกันต่อนะคะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะคะที่เราทำเนาะยังไงก็ตั้งใจมากๆเลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกจากที่พักมาแล้ว เดี๋ยว เราจะพาไปธาราคาเฟ่กัน ตอนนี้รู้สึกเริ่มหิวข้าวแล้ว เพราะว่าเรากินข้าวเช้าไปตั้งแต่ประมาณ 9 โมง ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้ว ไป 2 โมงครึ่ง เดี๋ยวเราหาอะไรกินที่ธาราคาเฟ่ก่อน แล้วเราก็ค่อยเดินทางกลับ จริงๆเราไปบ่อยมากเลยนะ ถ้าเรามาเขาใหญ่นะ เราจะไปทานข้าวที่ธาราคาเฟ่บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าบรรยากาศดีไปฟังเสียงน้ำตก นั่งชิลๆ แล้วยิ่งวันธรรมดาด้วยนะ ดีมาก มันจะแบบไม่ค่อยมีคน
นี่เป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้นะคะ จะลดแก้วละ40 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสั่งอาหารและเครื่องดื่มด้านในนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค เมื่อกี้เด็กถามว่าทำไมต้องเสียค่าเข้าด้วย เสียค่าเข้าคนละ40 บาท เย็น เย็นสดชื่น เดี๋ยวเราพาไปดูโซนน้ำตก มาบ่อยมาก เอาง่ายๆถ้ามาเขาใหญ่ก็มาเกือบทุกครั้งอะ อันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ เดินเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำอยู่ขวามือ ก็จะมีน้ำตก เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะกินอะไรดี บรรยากาศก็จะแบบว่าร่มรื่นมาก ต้นไม้เยอะมาก มุมถ่ายรูปก็เยอะ มุมก็มีให้เลือกนั่งเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่เราชอบไปนั่งมุมน้ำตก เดี๋ยวรอคุณชายฉี่ก่อน
เดี๋ยวมุมนี้ มุมนู้นพอปะวะ ไม่ฉันกลัวมันยืนไม่พอ
เวอร์เวอร์ อาม่า20 คนยังถ่าย
มันธรรมดาก็ดีนะ ไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะสั่งอะไรดี อันเนี้ยเขาก็จะให้เป็นเหมือนใบอะมาให้เราเขียนแบบนี้นะ แล้วก็ ค่าเข้า 40 บาทอะค่ะ ก็คือเอามาเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ซื้อเครื่องดื่มหรือว่า ใช่ ค่าเข้าเอามาเป็นส่วนลดสำหรับเครื่องดื่ม ได้คนละ 40 บาท ก็คือได้ลด 80 บาท กินอะไรดีวันนี้ ที่เคยมาแล้วสั่งประจำก็จะเป็น ส้มตำ ส้มตำกุ้งสด แล้วก็ผัดไทยกุ้งสด อันเนี้ยอร่อย เรามาเราก็สั่งเกือบทุกรอบ ตำลาว น่าจะเป็นตำลาวหรือเปล่า แล้วเขาก็มีพวกของกินเล่น มีพิซซ่าด้วยนะ แล้วก็มีขนมฮันนี่โทสต์ สปาเกตตี้ ข้าวผัดกะเพราก็มี เมนูน้ำ กาแฟก็โอเคอยู่นะ กาแฟอร่อยอยู่ แล้วก็พวก เมนูน้ำอื่นก็สตรอเบอรี่สมูทตี้ อันนี้อร่อย แล้วก็มันม่วงเจแปนอร่อย ชาพีชอันนี้อร่อย นี่สั่งทุกรอบเหมือนกัน แล้วก็มีพวกน้ำส้มสดน้ำมะพร้าวสด อันนี้ก็สดชื่น เสาวรสอัญชันนี่ อันนี้ recommend อร่อย อาหารมาแล้ว น่ากินมากๆเลย นี่ วันนี้เราสั่งเป็นส้มตำลาวเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็ปีกไก่ทอด นี่ ผัดไทยกุ้งสด กุ้งตัวใหญ่มาก เรามาเราสั่งประจำเลยนะ แล้วก็มีข้าวกะเพราหมูสับ อันนี้จานใหญ่มาก เราไม่เอาเครื่องดื่มเราก็เลยแลกเป็นน้ำเปล่ามานะ ได้2ขวด แต่ถ้าใครอยาก จะทานเครื่องดื่มก็สามารถเอาบัตรค่าเข้า 40 บาทไปเป็นส่วนลดได้นะ น่าทานมากเลย ส้มตำแบบ recommend ไปเผ็ดเปรี้ยว จุใจมาก กุ้งแบบดีอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่ เราก็กิน บรรยากาศน้ำตก ดูสิข้างหลัง เย็นๆนะ ฟังเสียงน้ำตกไป กินส้มตำไปอร่อย ไง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลยทุกอย่าง ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่เคยมานะที่ธาราคาเฟ่ยังไงก็แนะนำนะคะ ลองมาดูมาทานน้ำทานขนมนะคะ หรือว่าจะมาทานอาหารเหมือนเราก็ได้ โอเค แล้วก็ทริปเขาใหญ่วันนี้นะคะ 2 วัน 1 คืนนะคะ กับนานาก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามว่าคราวหน้านานาจะไปพักผ่อนที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพามาดูโซนน้ำตกกัน เนี่ยมันก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง ตรงนี้ก็เคยมานั่งอยู่ มุมนี้ก็สวยนะ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวย มีเรือให้พายด้วยอ่ะ วันนี้เหมือนน้ำจะลงเนาะ ปกติบางทีอ่ะ ถ้าน้ำขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ย นี่ มีมุมถ่ายรูปด้วย บรรยากาศเย็นมากร่มรื่นสุดๆ นั่งกินข้าวฟังเสียงน้ำตก ชิลเวอร์ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายให้หน่อย <coughs> แต่ยกกระเช้าไปไหนไม่รู้